สำหรับนะครับตัวของไฟล์ Excel นี้นะครับ จะเป็นตัวของไฟล์ Excel ในการพิมพ์ ตัวของหน้าเช็คนะครับ เราสามารถนำมาแก้ในตัวของไฟล์ Excel ได้เลยนะครับ โดยมีการแยกนะครับ เป็นชีตนะครับ โดยแต่ละชีตนะครับ เราแค่คลิกนะครับ ไปที่ชีตรายชื่อหลักนะครับ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะไปโผล่หน้านั้นๆนะครับ อย่างนี้เป็นตัว นะครับ แล้วก็มาแค่เปลี่ยนตัวของปีนะครับ แล้วก็ตัวของยอดนะครับ ตัวของไฟล์ Excel เนื่องจากว่ามันมีการใช้งานนะครับ มันอาจจะขึ้น Error บ้างนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการปรับนะครับ ตัวของยอดการจ่ายเงินนะครับ เป็นต้น แต่นี้มันจะผูกนะครับ เรื่องของ เปลี่ยนตัวเลขภาษา นะครับ นี่ตัวของพิมพ์วันที่ อ๋อ มีแบบ ชีทที่เฉพาะพิมพ์วันที่อย่างเดียว นะครับ หรือตัวของพิมพ์แก้ไข เมื่อกี้ผมพิมพ์เช็คเงินสด ลองดูเรื่องกรมสรรพากรภาษีหักหน้าที่จ่าย เราก็มาแก้วันที่ ยอดเงินนะครับ เป็นต้น ก็ยอดเงินตามที่จ่ายจริงนะครับ พอเราปริ้นนะครับ มันก็สามารถ พอดีนะครับ หน้าเช็ค ลองปริ้นมาสักใบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วลองเช็คว่ามันตรงกับตัวของหน้าเช็คเราหรือเปล่านะครับ อันนี้มันจะมีทำแต่ละชีตนะครับ ตัวอย่างจะมีการทำ ชีตให้เราก็ไป ลองไปเพิ่มดูนะครับ อันไหนที่เราจะทำเช็คแยกเป็นแต่ละไฟล์ไว้ให้นะครับ แยกเป็นไฟล์ไว้ให้นะครับ เวลาค้นหาก็จะได้ง่าย ผูกสูตรนะครับ ผูกชีตไว้ให้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเรามาถึงแล้วก็แค่เลือก นะครับ หรือใช้การค้นหาก็ได้นะครับ ใช้เรื่องของการค้นหา ในการค้นหาตัวของ ชีตแต่ละอันก็ได้นะครับ ใช้ search นะครับ ไฟล์นะครับ ได้นะครับ ก็ลอง เอาไปใช้นะครับกับการปริ้นตัวของหน้าเช็คดูนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ